เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Motorola Edge 30 Neo โทรศัพท์มือถือสุดชิคในราคาเข้าถึงได้ไม่ยากเพียงแค่ 13,500 บาท มาพร้อมกับหน้าจอ P-OLED รองรับ 5G และการชาร์จที่เร็วถึง 68 วัตต์ การชาร์จไร้สายก็มีราคาเด็ดๆ Sony Xperia Pro 1 รุ่นใหม่อาจจะเปิดตัวในเร็วๆนี้มาพร้อมกับกล้องที่มีความละเอียด 48 ล้านพิกเซล เท่ากันทั้งหมด 3 เลนส์และรูรับแสงปรับได้ตั้งแต่ f 1.2 จนถึง f 4.0 นะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Hello Moto.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน จากที่มีภาพ render หลุดออกมานะครับ ล่าสุดทาง Motorola Edge นะครับ 30 Neo ได้มีการเปิดตัวเป็นทางการในตลาด global แล้วในวันนี้ โดยมาพร้อมกับธีม Pantone นะ เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจในหลาย ๆ ส่วนเลยในโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ด้วย Motorola Edge 30 Neo จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล P-OLED ขนาด 6.28 นิ้วความละเอียด Full HD+ บนอัตราส่วนของหน้าจออยู่ที่ 20:9 มีค่า refresh rate 120 Hz มีมาตรฐานกันน้ำ IP52 และมีลำโพงสเตอริโอในตัว Moto Edge 30 Neo จะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล และกล้องหลังคู่
Hello Moto.
โดยกล้องเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 13 ล้านพิกเซล ทำหน้าที่เป็นมาโครในตัวได้ด้วย และสามารถบันทึกวิดีโอความละเอียด 1080p 60 fps ได้ ด้านของการประมวลผล Motorola Edge 30 Neo ใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon 695 ซึ่งเป็นชิปเซตระดับกลาง โดยมีหน่วยความจำ RAM 8 GB ROM หน่วยความจำในตัวเครื่อง 128 GB และมีระบบ Android 12 แบตเตอรี่ 4,020 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 68 วัตต์ นอกจากนี้มีระบบการชาร์จไร้สายที่เร็วขึ้นนะครับ ด้านของการถ่ายภาพ Moto Edge 30 Neo ตัวนี้รองรับซิมคู่นะครับ 5G และ Wi-Fi 802.1 Bluetooth 5.1 NFC GPS และ USB Type C มือถือรุ่นนี้มี 3 รุ่นนะครับ สีแบบ Pantone ได้แก่สีม่วงนะครับ
Hello Moto.
Very Pale สีดำนะครับ Black Oxy แล้วก็สีขาวนะครับ Ice Palace นะครับรวมถึงสีเขียว Aqua Pearl นะครับ ตัวนี้จะเปิดราคาในโซนยุโรปอยู่ที่ 369 ยูโร หรือประมาณ 13,500 บาทครับ
Xperia Pro I.
โทรศัพท์มือถือ Xperia ในตอนนี้นะครับก็มีผลิตภัณฑ์ในรุ่นของ Pro ออกมาเพิ่มเติมวางจำหน่ายอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของสเปคที่แรงระดับ High-End และกล้องถ่ายภาพตัวท็อปรวมถึงฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ต่อการทำงานระดับมืออาชีพ ซึ่งล่าสุดได้มีรายงานว่าจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Sony Xperia Pro รุ่นใหม่นะครับออกมาเพิ่มอีกหนึ่งรุ่น ตามรายงานล่าสุดระบุว่า Xperia Pro รุ่นใหม่ตัวนี้คาดการณ์ว่าจะใช้ชื่อว่า Xperia 1 Mark 2 นะครับ จะมาพร้อมกับในเรื่องของการอัปเกรดกล้องครั้งใหญ่เลย โดยครั้งนี้เนี่ยจะใช้ระบบกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัว และจะมีความละเอียด 48 ล้านพิกเซลเท่ากันหมดเลยนะครับ รูรับแสง f 1.2 จนถึง f 4.0 ทำให้สามารถที่จะเลือกค่ารูรับแสงได้เหมาะสมกับสภาพแสงโดยรอบได้อย่างอิสระมากยิ่งขึ้น จากรายงานนะครับได้เพิ่มเติมออกมาว่ากล้อง 48 ล้านพิกเซลของ Xperia Pro รุ่นใหม่ตัวนี้จะรองรับเทคโนโลยี Pixel Binning นะครับที่สามารถช่วยพิกเซลผสานจากเม็ดเล็กเนี่ยเป็นเม็ดใหญ่ได้ทำให้รับแสงได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยกล้องตัวหลักเนี่ยจะเป็นเซนเซอร์ของ Sony IMX 903 ขนาด 1 นิ้ว เลนส์ Ultra Wide Sony IMX 803 1:1.3 นิ้ว ขณะที่ Telephoto เป็น Sony IMX 557 นะครับ 1:1.7 นิ้ว อย่างไรก็ดีไม่มีข้อมูลกำหนดการเปิดตัวและราคาวางจำหน่ายถูกปล่อยออกมานะครับ พิจารณา Xperia Pro Mark 1 เนี่ยที่เคยเปิดตัวให้เห็นกันในช่วงเดือนตุลาคมปี 2021 ทำให้มีความเป็นไปได้ว่า Xperia Pro 1 Mark II เนี่ยจะมีการเปิดตัวภายในเดือนตุลาเช่นเดียวกันเดี๋ยวยังไงใกล้เมื่อไหร่ มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมจะมาอัปเดตกันนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กำลังหาของอร่อยกินกันอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำร้านนี้กันเลยครับกับร้านที่ชื่อว่าเซเว่นชิคที่มีอาหารหลายประเภทให้เลือกสรรกันไม่ว่าจะเป็นอาหารทานเล่นอย่างปีกไก่นิวออร์ลีนส์สเต็กไก่ spicy ไก่คาราเกะหรือจะเป็นอาหารแช่แข็งอย่างหมึกไข่แดดเดียวปลาอินทรีแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวอาหารคลีนก็มีนะอย่างอกไก่นุ่มปรุงรสมีหลายรสชาติให้เลือกแล้วยังมีสินค้าที่ทางร้านเนี่ยผลิตเองโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นไส้กรอกอกไก่ยอซึ่งเป็นสูตรไร้แป้งไร้น้ำตาลเหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นสายคลีนหรือคีโตก็สามารถทานได้นะครับทางร้านเนี่ยมีการสั่งผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานมีอย.รองรับแถมรีวิวจากลูกค้านะครับก็มีชื่นชมเรื่องแพ็กเกจที่เจ้าของเนี่ยมีความใส่ใจในการซีลสินค้าด้วยตัวเองทุกล็อตจนผลคะแนนโหวตของร้านสูงไปถึง 4.9 เต็ม 5 คะแนนอย่าลืมนะครับถ้าคิดหาของอร่อยราคากันเองฝากร้านเซเว่นชิคไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย